แม่สาวไฮโซสุดแซ่บแอบซุกซนกับหนุ่มไรเดอร์ จนได้เจอเรื่องไม่คาดฝัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง In the Morning of La Petite Mort เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากจะเจอนางเอก เธอเป็นสาวไฮโซอาศัยอยู่ในคอนโดหรู และด้วยความที่เธอมีเหตุผลอะไรบางอย่าง เลยมักอยู่แต่ในห้อง แทบไม่ออกไปไหนเลย และแทบจะทุกวันก็มักจะมีผู้ชายไฮโซมาหาเธออยู่เป็นประจำ และจากการที่นางเอกไม่ค่อยอยากจะออกจากห้อง เธอเลยโทรสั่งอาหารร้านประจำที่เธอชอบ คนส่งก็คือพระเอก ซึ่งเขาเป็นคนญี่ปุ่นที่ย้ายบ้านมาอยู่ไต้หวัน ซึ่งการทำงานวันแรกก็ทำให้เขามีโอกาสเจอสาวไฮโซแบบนางเอก แต่เขาก็ดูเจียมตัว เพราะเขาเป็นคนไร้บ้าน สมบัติเพียงชิ้นเดียวก็คือมอเตอร์ไซค์ของเขา ซึ่งเขาอยู่ตัวคนเดียวทั้งชีวิตไม่เหลือใครแล้ว โดยเขาแอบใช้ตึกร้างเป็นคฤหาสน์ส่วนตัวของเขา และแอบใช้น้ำชาวบ้านมาอาบน้ำและซักผ้า แถมเขามีป่าละเมาะเป็นห้องส้วมส่วนตัวอีกด้วย ซึ่งมันอาจดูลำบาก แต่เขากลับดูพอใจกับการใช้ชีวิตแบบนี้ และในขณะเดียวกัน สาวไฮโซแบบนางเอกที่ชีวิตเพียบพร้อมทุกอย่าง ก็อยู่แต่ในคอนโดแทบไม่ออกไปไหนเลย และมักจะมีผู้ชายที่ดูภูมิฐานไฮโซมาหาเธออีกเช่นเคย ส่วนทางด้านพระเอก การที่เขาเป็นคนไร้บ้าน สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาดูตื่นเต้นในทุกๆวัน นั่นคือการเจอของใช้ที่ชาวบ้านกำลังจะทิ้ง ซึ่งขยะพวกนั้นมันมีค่าสำหรับเขามาก โดยเขานำกลับไปใช้ในตึกร้างที่เขาอาศัย แต่ในระหว่างนั้น จู่ๆผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินตามเขาขึ้นตึกมาด้วย เธอเป็นแม่บ้านเฝ้าตึก มีหน้าที่คอยดูแล ห้ามไม่ให้ใครเข้ามาบุกรุก แต่พอได้เจอพระเอก เธอเหมือนคิดอะไรบางอย่าง แถมเธอยังเมินเฉย ปล่อยให้เขาอยู่ต่อซะงั้น หลังจากนั้นมา พระเอกอยู่ตึกร้างโดยไม่ต้องกลัวใครมาไล่ และออกไปส่งอาหารที่ห้องนางเอกอยู่เป็นประจำ จนเขาได้พบว่ามักจะมีผู้ชายไฮโซมาหาเธออยู่เป็นประจำ ซึ่งเขาก็เริ่มสงสัยที่เธอมักจะมีผู้ชายแวะมาหาเธอไม่ซ้ำหน้า แถมเขายังดูผิดหวัง นั่นเพราะเขาแอบชอบนางเอก จนกระทั่งวันหนึ่งพระเอกก็ต้องช็อก เพราะเขาได้รู้ความจริงว่าเธอขายบริการให้ผู้ชายไฮโซพวกนั้น ซึ่งเขาก็ไม่อยากเชื่อ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็คิดว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดี ซึ่งพระเอกก็คิดว่านี่คือโอกาสเดียวที่เขาจะได้ใกล้ชิดกับสาวสวยไฮโซแบบเธอ โดยเขารวบรวมความกล้าขอเป็นลูกค้านางเอก แต่ด้วยความซื่อพระเอกก็ให้ค่าจ้างด้วยการไม่เก็บค่าข้าวซะงั้น ซึ่งเธอก็ได้แต่งงเพราะเงินนั่นมันน้อยมาก แต่เธอก็ดูเห็นใจและเหมือนจะปิ๊งพระเอกขึ้นมา นั่นก็เพราะเขาเป็นลูกค้าเพียงคนเดียวที่ยังหนุ่มและหน้าตาดี นางเอกก็ใจอ่อนยอมให้เขาเป็นลูกค้า พระเอกก็ไม่อยากเชื่อที่ได้ใกล้ชิดไฮโซแบบเธอ แถมเธอไม่ขอเก็บเงิน แต่เธอกลับขอให้เขามาส่งข้าวฟรีสิบห้าครั้งแลกกับค่าจ้างในครั้งนี้ เพราะเธอก็แอบปิ๊งเขาหวังจะได้เจอเขาบ่อยขึ้น และในขณะเดียวกัน แม่บ้านที่เฝ้าตึกร้างก็เหมือนจะปิ๊งพระเอกเช่นกัน เพราะนอกจากที่เธอยอมให้เขามาอยู่อาศัย เธอยังแอบเปิดไฟฟ้าให้พระเอกใช้ฟรีอีกด้วย แถมเธอช่วยหาของเก่าทั้งผ้าห่มและที่นอน และแอบนำไปวางให้เขา เพราะเธออยากให้พระเอกมีความสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนด้านนางเอกเขาก็ต้องไปส่งอาหารโดยไม่เก็บเงินสิบห้าครั้ง ซึ่งเขาก็รู้สึกดีที่ได้เจอนางเอกบ่อยขึ้น จนเวลาผ่านไป พระเอกก็ตกหลุมรักสาวไฮโซแบบนางเอก ก่อนเขาจะชวนเธอไปดินเนอร์ที่ร้านอาหาร เพราะเขาอยากให้นางเอกออกไปสูดอากาศภายนอก นางเอกก็ใจอ่อน เธอยอมไปดินเนอร์และคุยกับเขาลึกซึ้งขึ้น พระเอกก็ได้รู้ว่าที่เธอไม่ออกจากห้อง เพราะเธอต้องรอลูกค้าที่มาหาอยู่เป็นประจำ พระเอกก็ดูเห็นใจและเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง ซึ่งการหลงรักนางเอกทำให้เขาความคิดเปลี่ยนไป จากที่เขาเคยพอใจกับชีวิตแบบคนไร้บ้าน เขากลับเริ่มอยากดิ้นรนให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น เพราะเขาอยากร่ำรวยและมีเงินเลี้ยงดูนางเอก เธอจะได้เลิกทำงานนั่น ซึ่งเขาก็ใช้เงินเก็บไปเปิดร้านอาหารข้างทาง โดยมีความหวังว่าชีวิตเขาจะต้องดีขึ้น แต่หลังจากนั้นมาเขาก็แทบไม่เจอนางเอก เขาได้แต่นำอาหารไปแขวนไว้ประตูหน้าห้อง ซึ่งเธอเอาแต่เก็บตัว เพราะเธอกำลังเครียดหนักเรื่องที่เธอกำลังตั้งท้อง และในขณะเดียวกัน แม่บ้านที่ชอบพระเอก เธอก็เริ่มจะพยายามทำให้พระเอกสนใจเธอ โดยเธอหาของมีค่าก่อนจะนำไปมอบให้เขา แต่เธอก็ต้องผิดหวัง เพราะพระเอกไม่สนใจเธอ จนเวลาต่อมา พระเอกก็ต้องช็อกที่พบว่านางเอกย้ายออกจากคอนโดไปแล้ว ซึ่งเขาก็เหมือนอกหักเสียใจมากที่เธอหนีไป พระเอกก็โทษตัวเองที่เขาเป็นคนไร้บ้าน นางเอกเลยไม่อยากคบด้วย เขาไม่พอใจตัวเองก่อนจะเผาของใช้ทั้งหมด ซึ่งดูเหมือนว่าเขาไม่ชอบตัวตนแบบนี้ จนเขาอยากจะลืมก่อนจะหนีไปเริ่มต้นใหม่ หลังจากนั้นระหว่างที่แม่บ้านซื้อของกินมาให้พระเอก เธอก็พบว่าเขาย้ายออกจากตึกไปแล้ว ซึ่งเธอก็เสียใจมาก ถึงแม้ว่าตัวเธอจะรักพระเอกข้างเดียวก็ตาม เวลาต่อมาพระเอกลืมตัวตนนั่นและไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการเป็นคนงานในฟาร์มเลี้ยงหมูที่ต่างจังหวัด ส่วนที่อยู่อาศัยเขาก็นอนในรถส่งหมู ซึ่งเขาตั้งใจเก็บเงินเพราะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ จนเวลาผ่านไปนางเอกก็มีชีวิตใหม่ เธอย้ายไปอยู่ต่างเมืองกับลูกน้อยในวัยหนึ่งขวบ ซึ่งเธอดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างไปเดินตลาด นางเอกก็ต้องช็อกที่เธอได้เจอพระเอก นั่นก็เพราะพวกเขาบังเอิญอยู่ในเมืองเดียวกัน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยอัปเดตชีวิต แต่คุยไม่ทันไร คนขับรถของนางเอกก็มารับเธอกับลูกกลับบ้าน และในขณะเดียวกัน ชีวิตของแม่บ้านก็ต้องเจอเรื่องไม่คาดฝัน เพราะยามเฝ้าตึกใกล้เคียงคิดไม่ซื่อกับเธอไม่พัก ซึ่งเธอก็หวาดกลัวมาก เพราะเขาดูไม่น่าไว้ใจ จนเวลาต่อมา ระหว่างที่พระเอกขับรถบรรทุกไปส่งหมู เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะเขาเกิดหลับในก่อนที่รถจะพลิกคว่ำ และในขณะเดียวกัน แม่บ้านก็เจอเรื่องร้ายเช่นกัน เพราะยามจอมผืนนั่นบุกเข้ามาจู่โจมแม่บ้าน ซึ่งเธอก็พลั้งมือทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส ก่อนเธอจะตั้งสติและโทรเรียกกู้ภัยมารับ ส่วนทางด้านพระเอก รถเขาเกิดไฟลุกไหม้ แถมยังลามไปโดนเขาด้วย แต่เขาตะเกียกตะกายหนีออกจากกองไฟมาได้ และในขณะเดียวกันแม่บ้านก็โดนตำรวจจับ ซึ่งเธอก็เสียใจมาก เพราะเธอไม่ได้ตั้งใจ แถมเธอไม่มีญาติและไม่มีเงินประกันตัวด้วย เวลาต่อมาระหว่างนางเอกเลี้ยงลูก ก็ยังมีชายแปลกหน้ามาหาเธออีกเช่นเคย นั่นก็เพราะเธอยังคงหาเงินเลี้ยงชีพด้วยการทำอาชีพเก่า จนหลายเดือนผ่านไป ชีวิตของพระเอกก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก เขากลายเป็นคนพิการต้องนั่งอยู่บนรถเข็นขายขนมประทังชีวิต ซึ่งเขาเสียใจมากที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งนางเอกก็ได้เจอเขา ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อก จนเธอร้องไห้ออกมาแทบเหมือนคนจะขาดใจ เพราะเธอสะเทือนใจมากที่ต้องเห็นเขาเป็นแบบนี้ จนตั้งสติได้ นางเอกก็ขอเลี้ยงข้าวพร้อมนั่งคุยปรับทุกข์กับเขา ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้รังเกียจพระเอก ถึงแม้ใบหน้าเขาจะดูเสียโฉมไปแล้วก็ตาม และท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ได้ใกล้ชิดนางเอกตามที่เขาเคยฝันไว้ แถมเขาได้เปลี่ยนชีวิตตามที่เขาตั้งใจอีกด้วย นั่นก็เพราะนางเอกจะอยู่เคียงข้างเขาและดูแลเขาตลอดไป จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ